ถ้า Yordle ขึ้นสองตัวกูเล่น
ええ。
โอ้ โอ้พระเจ้าเลือกกูทุกคนมาเด้ มึงมาผิดสายแต่ไม่ผิดใจนะ stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม คุณกำลังประสบปัญหาไม่รู้จะเล่นเผ่าไหนใน Golden Spatula Lore and Legends ไหมวันนี้ให้คุณเอาสมองออกแล้วก็เคลี้ยงไปซะเพราะ combo ที่ผมกำลังจะบอกคุณคือ combo ที่ไม่ต้องมีสมองและสมองไหลออกไป นี่ก็คือ Yordle นั่นเอง combo พูดตัวเล็กตัวน้อยนะครับทุกคนอันนี้บอกเลยครับว่าเล่นง่ายที่สุดแล้วใครที่เคยผ่าน The Crew มา Family มาคุณจะต้องเซียนใน comp นี้แน่นอนนะครับผมและสิ่งที่ทุกคนต้องรู้ก่อนเล่นเซตนี้นะครับทุกคนตัวละครจาก แอล แอล เนี่ยจะมาอยู่ในเซตนี้มากกว่า หนึ่งร้อย ตัวและที่สำคัญระบบปลดล็อกฮีโร่ที่จะทำให้เกมสนุกยิ่งขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณจะเล่นตัวอะไรดูดีๆนะว่าปลดล็อกหรือยังอ่ะเรามาดูความสามารถกันก่อนนะครับทุกคน Yordle เนี่ยพอวางสองตัวปุ๊บจะได้พลังชีวิต สี่สิบ ความเร็วโจมตี ห้า ยิ่งวางเยอะยิ่งได้ stat เพิ่มและพอมีตัว สาม ดาว stat จะเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ความเจ๋งของมันคือพอวาง สี่ ตัวปุ๊บแต่ละรอบจะมี Yordle หนึ่งตัวโผล่มาในร้านทันทีโผล่มาแบบทันทีเลยทุกคนนะแบบเป็น auto lock อะเออแล้วพอวาง หก ได้สู่ฟรี สอง รอบเพราะฉะนั้นเราจะรีบวาง Yordle หก ให้ไวที่สุดนะครับทุกคนเพื่อจะได้การรีรีรีอย่างต่ำอะต้องมี สี่ แล้วกันซึ่งข้อโชคดีก็คือ Yordle เนี่ยตัวมันเยอะและตัว หนึ่ง บาท สอง บาท สาม บาทมันอยู่เยอะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราอยู่ประมาณเวลหกเนี่ยมันก็จะ roll ค่อนข้างง่ายถ้าถามผมนะตัวแบกเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ สาม ตัวนะครับหนึ่งเล่นง่ายสุดสำหรับผมทริสนาคิดสภาพทริสนาบาซูก้าในในเซตที่ผ่านมาตัวยิงระเบิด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 มันคือนั้นเลยผมเนี่ยมีความสามารถยิงลูกปืนใหญ่ สองร้อยแปดสิบ damage ถ้าคนเข้ามาใกล้กระแทกไปข้างหลังแค่นั้นเลยทุกคนแล้วก็มีติดเผ่า Gunslinger นะผมก็คือตีสี่ครั้งแล้วแรงขึ้นแค่นี้แล้วทุกคนเรา roll หายในสามดาวปุ๊บแล้วเราก็ไปขึ้นแปดขึ้นเก้าขึ้นสิบเลยนะฮะคือได้สามดาวไอ้นี่คือสบายแล้วนะครับส่วนแท้งนี่ก็แล้วแต่ทุกคนป๊อปปี้ก็ได้ลัมเบิลก็ได้หรือ late game เนี่ยเราเอาเป็นเคนนินก็ได้นะทุกคนเคนนินค่อนข้างดีเพราะว่ามันจะสร้างไฟฟ้ารอบตัวนะครับแล้วก็ติด stun ด้วยแต่ถ้าใครอยากเล่นด้วยต้นเกมทุกคนเล่นทีโบนะครับแต่ข้อเสียของมันก็คือเวียก้าเนี่ยมันจะต้องปลดภารกิจนะครับทุกคนภารกิจมันยากมากครับทุกคนต้องมีลาบาดอนสองชิ้นเพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้ augment แบบแพนโดล่าหรือแบบ item แบบผมไม่แนะนำให้เล่นเวียก้านะทุกคนคือทิ้งข้ามไปได้เลยนะไปไปเล่นทางด้านของอ่าซิกแทนเอาง่ายถ้าออกกายภาพเล่นทิสนาแต่จะ flex ตัวไม่ได้นะแต่ถ้าเล่นเวทเราเล่นทีโมไม่ก็ลูลูก่อนแล้วก็ flex ไปใส่ซิกเอาแค่นั้นเลยครับทุกคนทีโมเนี่ยจะเป็นมาซังห้าปลาพิษแล้วก็ไม่ปลาตัวซ้ำแล้วก็กระจายไปเรื่อยปับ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 แค่นั้นทุกคนเป็นแม่งสมองแม่งไหลมากไม่เชื่อนี่ผมเล่นให้ดูผมยังเล่นได้ใจร้าวคนนี้ยังเล่นได้ทุกคนจะกลัวอะไรวะอันเนี้ยผมรู้ว่าเซตเนี้ยผมต้องซ้อมหนักนะทุกคนเพราะเดี๋ยวผมไปแข่งด้วยผมไปแข่งปารีสเลยด้วยเซตที่บอกอ่ะเฮ้ยทุกคนโซน่าแม่งเก่งมากรู้ป่ะใครเล่นใครไม่รู้เล่นอะไรนะโซน่าหนึ่งบาทโคตรเก่งผมไปเล่นใน ที เอฟ ที มากูได้ที่หนึ่งด้วยโซน่าหนึ่งบาทสามดาวแม่งฮิวแบบฮิวตายไปข้างนึงไงยี่โคตรโคตรเก่งโซน่าแม่งเก่งมาก อย่าลืมไปเล่นตัวดีเหี้ยของดีเอ่อวิเชียจริงๆนี่เราเล่น Yordle ได้เลยนะทุกคนตัวมันขึ้นเยอะมากเลยนะถ้า Yordle ขึ้นสองตัวกูเล่น
えええええ。
สัตว์เอ้ยไปกันเลยทุกคน พระเจ้าเลือกกันแล้วทุกคน Yordle นะครับทุกคนจะมีความสามารถนะครับก็คือยิ่งลงตัวละครเยอะบวกเลือดบวกความเร็วโจมตีนะครับแล้วทำสามดาวได้บวก stat เพิ่มและถ้าสี่เนี่ยมันจะตัวขึ้นตลอดทุกคนตัวขึ้นหนึ่งตัวตลอดในในใน shop เพื่อเป็นการตอกย้ำถึงความเก่งกาจว่าเรานั้นเอาสุดเอาจริงนะกูขึ้นเลยแล้วกูไม่กลัวเอาเกียร์ไม่ถึงไอ้เอา ไม่ได้เล่นนานคำนวณเงินผิดเกมน่าเล่นจังโหลดสิครับรออะไรโหลดเลยครับ Golden Spatula โอเค เฮ้ยวาร์ปสวยปะอ๋อต้องเอาหมัดเอาขี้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  โอเคเซโกผมว่าตอนนี้ผมต้องจูนไอ้เหี้ยแม่งมาอีกแล้วอ่าอ่าอ่ากูเอากูเอามาไปไปไปอ่าตอนนี้เหมือนว่าเราจะเล่นสามแล้วนะโอเค Yordle สี่ครับทุกคนอันนี้นะทุกคนไอโอเนียเนี่ยจะพิเศษนะเผ่ามันเปลี่ยนความสามารถตลอดทุกตานะครับทุกตานะมันดูให้ดีนะไม่งั้นเดี๋ยวจะซวยเอาเนี่ยแต่อันเนี้ยไม่ปลดล็อกยากมากทุกคนเบียโก้ดูดิใส่ลาบราดอร์สองชิ้นปกติชิ้นหนึ่งเขายังไม่ทำกันเลยแม่งใส่สองชิ้น Yordle มันได้แค่ top สี่เออก็จริงนะแต่ก็ขึ้นง่ายทุกคนเพราะว่าต้องบอกว่าพอพอไปเล่นเซตอื่นอะเซตอื่นมัน fast เว้ยมันแบบต้องแบบไปเก่งตัวแบบสี่บาทห้าบาทอย่างนั้นเลยนะทุกคนเซตอื่นมันเป็นอย่างนี้หมดเลยนะแบบเผ่าอื่นอะแต่ Yordle อะสองบาทหนึ่งบาทสองบาทพอเฮ้ยทำไมเป็นวอยวะอ๋อกูติ๊กทุกคนเกมกวนตีนปะกูเล่นมาถึงกระดานสองทับหกวอยกูเพิ่งขึ้นตัวแรกกวนตีนหรือเปล่าวอยกูเพิ่งขึ้นตัวแรกสองทับหกกูไม่เล่นมึงหรอกกูงอนคอกมามาเฮ้ยแต่คอกมาเก่งนะอ่ะคอกคอกมานี่เก่งเฟี้ยวแบบดีอะตัวบาทหนึ่งถ้าเล่นวอยครับทุกคนคอกเมาต้องเล่นนะมันบังคับเล่นนะไม่เล่นไม่ได้นะมันบังคับเล่นนะคือ Yordle ข้อดีผมว่ามันเก่งทุกตัวในความคิดผมนะผมว่าเซตเนี่ยเอาแบบเอาแบบเริ่มเล่นนะผมพูดตรงเริ่มเล่นนะคุณเล่น Yordle ก่อนอันนี้พูดพูดจริง Yordle มันจะมีความเหมือนเซตที่ผ่านๆมาแล้วมันเล่นง่ายเพราะว่าเซตอื่นมันยากเซตอื่นแม่งยากมากเลยเพราะว่า Yordle ง่ายสุดลองมาก็อาจจะแบบน็อกซัดวอยที่แบบลงลงตัวไปเถอะเดี๋ยวแม่งมีตัวลงมาช่วยเราอะไรเงี้ยหรือแม่ก็ทากอนทากอนง่ายนะทากอนก็แค่ลงตัวไหนก็ได้ครับเก่งด้วยตัวมันเองไม่มีความสามารถเลยนะ เออเออเออ เออตู้ วู้เรียบร้อย อ๋อเราไม่มีการสลิงเกิลนี่หว่าเนี่ยแต่ไอเนี่ยเก่งอีกละสเวนอะเป็นเฮียไม่รู้แม่งเก่งทุก patch แม่งมี stun ด้วยแล้วแม่งมาสามอันอีกละเวทอึดเจอแม่งแล้วโคตรเจ๋งเลยเก่งทุกเซตเซตไหนมันก็เก่งหมดโอ้ยอันนี้น่าชนะอยู่ไอหมอนี่มือใหม่ฉันจะสอนให้แกรู้ ว่าแกไม่คู่ควร
คีย์บอร์ดแล้วมันยัง
เฮ้ยมาแล้วเคนเนนมาโอเคได้เวลาลาก่อนขอบคุณครับเปลี่ยนตัว โจมตีครบ หนึ่งพัน ครั้งกูเพิ่งเห็นแล้วมันจะตีครบได้ไงวะเนี่ยผมมีคำถามให้ทุกคนช่วยตัดสินใจเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความรักของผมและทุกคนให้เลือกระหว่างกุนซูกับใจแอนเอาอะไรหนึ่งชิ้นใส่ทริสนากุนซูหรือใจแอนหนึ่งชิ้นเท่านั้นที่จะคู่ควรใจแอนใช่ไหมโอเคจัดไปกุนซูอ่ะไม่คือจริงๆผมก็กุนซูมันก็ได้นะแต่กุนมันมันมีนาชออะไรประเด็น เออเฮียมึงดูกูยิงดู damage กูทิสนาเซตนี้ต้อง reroll เหรอมึงดู มึงดูตัวสองบาทกู มึงดู ปัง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  มึงดู ผมรักกุนซูก็จริงโอ้โหกูว่าเงินนี่แหละครับที่ผมบอกเงินเลยไปไม่ต้องสืบกุนซูคืนรับนี่นะมันแต่มันมีไอ้นี่แล้วดิใช่ปะมันมีนาชอแล้วว่าอันนี้ละกันด้วนผมว่าน่าจะ work กว่าโอเคตอนนี้เรามีเงินทำงานได้ให้แปดสิบถูกไหมแปดสิบงั้นเราขึ้นเจ็ดขึ้นเจ็ดเพื่อปลดโอเค นี่ครับหก Yordle ปุ๊บเราจะได้แต้มสุ่มสองฟรีทุกครั้งโคตรคุ้ม มาละโอ้โหเฮียฟิตมามาหมดเลยวะต้องขึ้นแปดวะอ๋อขึ้นแปดมันจะได้กล่องโอเคโอเคโอ้ โห โอ้พระเจ้าเลือกกูทุกคนขึ้นฟิตทีเดียวสองตัวเชี่ยฟิตเนี่ยเป็นตัวล้วงนะทุกคนเป็นตัวล้วงนะเก่งนะแต่ไม่เคยเปิดได้นั่นสิคือผมว่าถ้าเราจะเล่นไอ้เวก้าเนี่ยเราต้องเลือกเว้ยเพราะว่ามันใช้ของเวทเหมือนกันทั้งคู่เลยฟิตก็ใช้ต้องเลือกสักตัวหนึ่งนะขึ้นแปดกูต้องน่าต้องขึ้นแปดนะ ยิงไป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  ไม่ต้องเวียก้ามาเล่นก็ได้ใช่ใช่แต่ตอนนี้เราขึ้นแปดผมอยากให้มันปลดล็อกไอ้นี่ได้ เนี่ยเล่น จงรับไปเลยพลังของเลอบอง ยา สวยงดงามแต่การตาเห็นปะตัวแม่งเล่นอย่างง่ายจำไว้ทุกคน Yordle ทิสนาสามดาว auto หนึ่งในสี่กูพูดแค่นี้แหละเฮ้ยเนี่ยมาแล้ว โป๊ะโอ้โหได้เงินอีกเชี่ยทำไมกูรวยขนาดนี้วะเนี่ย เฮียเฮียชิบหายละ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 อุ้ยเกือบแพ้เกือบแพ้เกือบแพ้ แต่โอ้โอ้เออเออตีน้องฮึบ ขี้ ขี้ ปักโอเคไหวไหวไหว กูบอกแล้วทิศนากูโนหนึ่ง อ้าไม่มี จะทำไงไอ้เหี้ยแล้วกูจะกลัวธนูมาทำเหี้ยอะไรเอาเอามาสตันก่อนแล้วนะมึงปาตันไปไอ้เหี้ยปาตันไป โอ้โหเหี้ยอย่างเศร้าเลย เฮ้ยนี่ไงมีการสลิงเกอร์มาแล้ว เออ เออโอเคไหม ฟิชอีกชิ้นไหมผมจะรอลาบาดอนชิ้นสองเพื่อทำให้ฟิชเป็นสุดยอดพลังคลื่นเต่าสถานฟ้าโลกันเฮ้ยเชี่ยหรือว่ากูสามารถทำทีโม่สามดาวได้งั้นกูเอาเลยละกันไป อ่ะมาเออติดกันละตอนนี้โคตรเก่งตอนนี้ item อะไรก็ได้ทุกคนแต่เราจะไม่แตะชิ้นนี้นะอ่ะเราวางไว้ในนี้ก่อนทุกคนเตือนผมด้วยนะเผื่อเผื่อผมโชคดีได้เห็นปะ คนไป มึงดูดิทุกคนผมมีที่สุ่มสี่สิบอันผมยังไม่ได้สุ่มเลย ปลดล็อกกันวะ อ๋อเนี่ยเดี๋ยวปลดละ โป๊ะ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 เฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่มันไอ้ไอ้นี่ใช่ป่ะ ไอ้มังกรแล้วติดตันป่ะแล้วมันจะเก่งอะไรอ่ะไอ้ที่ตัวห้าบาทยังสู้ตัวเจ็ดบาทยังสู้กูไม่ได้อ่ะมาละซิกกูมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเมลไอ้เมลนี่ตัวห้าบาทใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวนี้ขาย เมลตัวกี่บาทวะ ฮะทำไมมันขายได้สิบห้าวะหรือเป็นตัวหกบาทหรือเจ็ดบาทเมลตัวกี่บาทงง เฮ้ยเชี่ยบอดที่นี่โหดสัตว์เลยนะเนี่ย เฮ้ยแพ้นะเนี่ย โอเคไหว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  อ้าอ้า อ้าอ้าไอ้เชี่ยแพ้ แก เป็นไปไม่ได้นี่ฉันแพ้อย่างนั้นเหรอเนี่ยเดี๋ยวนะทีโม่ใส่ item ขนาดนี้มึงยัง damage แค่นี้เหรออุบาทจริงๆงั้นเอาซิกลงมาแทนไปมา เอาหน่อยวะทุกคนลองดู เอ้ยทำไมมันไม่ลงมังกรสองวะ มาละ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  ผมว่าตูมฮะเดี๋ยวนะ damage เหี้ยเนี่ยเบาวะ โอ้ชิปหายแล้ววะชิปชิปชิปหายวะอุ้ยไหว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 โอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราจะต้องมีการสลับ item แล้วนะเราต้องสลับ item แล้วนะเราจะต้องเอาเอ้ยเราต้องเอาใจแอนสลับมาให้ซิกนะฮะเพราะว่า damage อุบาทมากมาครับทุกคน roll ห้าสิบสี่ครั้ง roll ไม่ทันไอ้เหี้ยสมองกูช้าเกิน <laughs> ขอร้องขอร้องมึงอย่าเพิ่งแพ้นะมึงให้กู roll ก่อนคือกูซื้อมาเยอะมากเพื่อน ไอ้เหี้ยหัวช้าเกิน ปาไปดิเออปาไปดิปาไปดิปาไปดิแล้วหมดไงแล้วหมดดง และหมดดงเรียบร้อย เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ <laughs> ดีดียังอยู่สู้กับกูไอ้อ่ะอย่าอย่า และมาทุกคนมา เอาแล้วปลดล็อกลาบาดอน สองชิ้น อ้าวชิบหายมันต้องเล่นก่อนตาหนึ่ง คือมันต้องเล่นก่อนถึงจะทำได้ทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเก่งมันเก่งมันเก่งชนะกูชนะกูขอร้องขอร้องชนะกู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 ขอร้องขอร้องขอร้องเฮ้ยมันชนะผมมันชนะผมเย้ เย้ เอาแล้วนะ Starburst Stream แป๊บนึงดิถอนไม่ทัน ฮะ กูดูอะไรวะไอ้เหี้ยทีเดียวตาย แป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึงนะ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 กลัวไม่ใช่ละไอ้เหี้ยกลัวไม่ใช่ละไอ้สัสกลัวไม่ใช่ละ มาเด้ มึงมา มึงมา ผิดสายแต่ไม่ผิดใจนะเย้ มนุษย์ก้างปลาหุ่นไล่กาห้าบาทสามดาวมึงจะเก่งขนาดไหนเชียวไอ้เหี้ยเจอกูหน่อย เย้ ตาแรกเจอกูห้าบาทสามดาวโบก Yordle ไปขี้แตกตาแรกพี่ชายห้าบาทสามดาวเท่ไปอย่างฟรี เนี่ยตอนเนี้ยมันแทบจะชัวร์แล้วทุกคนว่า Yordle เนี่ยถ้าตัวมันฮิตตัวมันได้นะผมว่าหนึ่งในสี่มันทำได้เว้ยแต่มึงอย่าเล่นไอ้เหี้ยนี่เถอะไอ้เหี้ยเวก้าเนี่ยอย่าเล่นนะเสียเวลาเสียเวลาเกินและก็อย่างที่เห็นนะครับทุกคน Golden Spatula Lore and Legends Set สิบหก นี้เปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมและก็เพิ่งจะครบรอบหนึ่งปีสำหรับเกมด้วยกิจกรรมก็เลยมีแจกเยอะมากนะครับทุกคนใครเข้าเกมแล้วอย่าลืมไปทำกิจกรรมแป๊ะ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 จะได้ไม่พลาดของฟรีกันครับทุกคนเออและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องใจร้าวด้วยครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมใครมี meta มีทีมอะไรคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบาย